สวัสดีนะ JUMBOH GUITAR FIRE โอ้โหหล่อจัดเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่ะโอเคนะครับผมนะมารีวิวนะครับกับเจ้า Boss Boss ME สองห้าแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับผมนะก็ตั้งเสียงให้นะครับมีเสียงอะไรบ้างเสียงคลีนนะครับแน่นอนอยู่แล้ว นะครับใครซื้อของกับผมก็จะรู้กันดีอยู่แล้วว่าจะต้องตั้งเสียงให้แบบนี้เลย เห็นไหมครับโอ้โหตั้งให้แบบเทพๆเลยนะครับต่อมาเป็นริทึม โอ้โหต่อมาเป็นโซโล่แบบว่า โอ้โหเป็นไงเนียนเนียนนุ่มๆต่อมานะโซโล่แบบแรงๆหน่อย โอ้โหไงปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยทีเดียวเชียว โอ้โหนิ้วเราไม่ค่อยไปต้องฝึกอีกเยอะเลยนะครับเนี่ยครับคนไม่เก่งนี่ต้องฝึก <laughs> อ่ะโอเคครับก็ตั้งเสียงให้ใช้งานได้ปกติครับแน่นอนนะครับผมแล้วก็ ใครเนี่ยครับที่ชื่นชอบในการ set up นะครับหรือว่าจะส่งมา set up ก็ได้หรือว่าจะชอบอยากซื้อไปเล่นอะไรเงี้ยก็ได้เลยนะครับนะแคปหน้าจอมาเลยพี่ตัวนี้อยู่ไหมอะไรอย่างงี้แคปไปถามได้เลยในแชทในไลน์กลุ่ม ไลน์แอด Facebook หรือโทรศัพท์มาก็ได้ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปด นะเบอร์นี้ใช้มาเป็นสิบปีแล้วนะครับนะมีอยู่เบอร์เดียวเลยนะ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับอ่ะก็ จัดไปนะใช้งานได้หมดโซโลโซโล่อะไรพวกนี้นะนะ Super Stack อะไรพวกนี้นะวาเวอร์อะไรพวกนี้กดได้หมดนะครับนะเดี๋ยวกดให้ดู นะครับมัน มันต้องเหยียบหน่อยนะครับนะมือผมบางทีอาจจะไม่มีพลังนะเหยียบเข้าไปนะครับมันบางคนบางคนนะ เอาไปเนี่ยใช้มือกดอย่างเงี้ยพี่ทำไมวาไม่ติดโอ้โหน้องครับ คือเอฟเฟกต์เราต้องเข้าใจก่อนครับมันออกแบบมาเพื่อทนทานต่อ เท้าเราหรือตีนเรานั่นเองนะครับมันออกแบบมาให้โยกตัวแบบนี้กดลงไปนะครับโอ้โหแล้วมือเราเนี่ยโอ้โหมันจะมีแรงขนาดนั้นเลยเหรอถูกไหม มือกับเท้าเนี่ยนะครับแรงจะไม่เหมือนกันเท้าแรงเยอะกว่าครับผมนะโอ้โหน้ำหนักเราทั้งตัวลงไปที่เท้ายังไงมันก็แรงเยอะกว่าแรงกดเยอะกว่าถูกปะเออบางคนอันนี้บางบางคนนะ <laughs> อันนี้บอกตรงๆเจอเยอะครับผมนะและอีกประเด็นนึงคือลูกค้าเอาไปโทษนะฮะ พี่เสียบหม้อแปลงแล้วทำไมไม่ติดเอฟเฟกต์พังอย่างเงี้ยพี่ส่งมาได้ยังไงพี่ test หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหน้องครับใส่เป็นชุดเลย แต่ที่ไหนได้ลูกค้าไม่ได้ดูหรือไม่ได้ศึกษานะครับเขาเขียนว่า input power on จะต้องเสียบสายแจ็คเนี้ยก่อนนะครับอ่าเสียบเข้าไปปึ๊บอ่านะรอแป๊บนึงมันโหลดแล้วก็ติดใช้งานได้แล้ว เห็นไหม บางทีบางครั้งเราต้องศึกษาก่อนหรือศึกษาด้วยนะครับแต่ถ้าไม่รู้จริงๆควรจะถามไม่ใช่มาถึงพิมพ์ด่าไปพี่ของพังนู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้เต็มไปหมด <laughs> เคยมีไม่ใช่ไม่เคยมันคือคนเรามันมีร้อยแปดพ่อพันแม่คือบางบางทีนิสัยอุปนิสัยหรือการกินการอยู่มันไม่เหมือนกันก็เข้าใจนะอันนี้ผมเป็นคนเข้าใจนะอันนี้อันนี้คือเอามาพูดให้ฟังแบบ อ่าสเพเหระเฉยๆนะ เออนะครับก็บางทีมันก็ต้องเรียนรู้กันไปเนาะว่าเออมันใช้ยังไงอะไรยังไงนะถามดีกว่าถามดีกว่าครับผมอย่าเพิ่งด่า <laughs> ของผมในร้านผมเนี่ยไม่ส่งของพังให้ลูกค้าแน่นอนครับถ้าของพังเราก็รับคืนอยู่แล้วนะครับมันเกิดขึ้นจากการขนส่งบางทีผมเคยเจอนะครับพอไปถึงเนี่ยโหแบบ อ่าบางทีเนี่ย กดไม่ได้มั่งอะไรมั่งเงี้ยผมรับคืนเลยทันทีเลยครับบอกน้องส่งมาเลยเดี๋ยวพี่เช็คให้นะครับเช็คให้ฟรีหรือเปลี่ยนตัวใหม่ให้ นะครับบางทีเนี่ยการขนส่งเนี่ย ต้องเข้าใจก่อนว่ารถขนส่งมันโคงเคงโคงเคงไปมาแล้วของในพนักงานเนี่ยผมบอกตรงมันโยนกันทุกบริษัทนี่แหละครับไม่มีบริษัทไหนไม่ไม่โยนหรอกครับนะมันโยนกันทุกบริษัทเพราะนั้นเนี่ยนะครับนะของข้างในเนี่ย ไอ ซี หรือว่าน็อตต่างๆเนี่ยมันอาจจะเคลื่อน นะครับนะได้นะครับมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับพอโอ้โหมันโยนกันขนาดนั้นหรือว่ามันสั่นสะเทือนขนาดนั้นเพราะนั้นเนี่ยผมก็รับดูแลเห็นไหมครับนี่คือความรับผิดชอบนะครับไม่ใช่ขายไอ้น้องเนี่ยพี่มีรีวิวยืนยันเองอยากประจานเองก็ประจานไปโอ้อย่างนี้ผมไม่เอา ผมยอมอ่าเขาเรียกว่าอะไรเงินเนี่ยมันอยู่ใต้มิตรภาพผมควรจะรักษามิตรภาพมากกว่าเงินนี่จำคำนี้ผมไว้เลยนะมันขึ้นคติประจำใจมิตรภาพสำคัญกว่าเงินครับนะครับผมต้องรักษามิตรภาพไว้ก่อนนะครับเพื่อให้มีลูกค้าเนี่ยได้มาซื้อเฮ้ยได้เห็นการบริการเฮ้ยโอ้โหใส่ใจว่าขนาดของเป็นแบบเนี้ยเขายังรับเคลมเขายังรับประกันเห็นไหมนี่แหละครับนี่คือคำว่า JUMBOH GUITAR FIRE ถ้าใครไม่รู้จักนะครับวันนี้เรารู้จักกันก่อนได้ยังไม่ต้องซื้อผมก็ได้รู้จักกันก่อนนะครับไว้มีโอกาสนะครับนะที่เหมาะเจาะเราค่อยซื้อหากันก็ได้ไม่เป็นไรถูกปะเออว่าผมขายของผมทุกวันอยู่แล้ว นะผมขายได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับมีลูกค้าในมือเนี่ยเพียบนะครับเป็นร้อยร้อยพันพันหมื่นหมื่นคนแล้วก็ส่งทั่วประเทศไทย นะครับเดือนเดือนหนึ่งเดี๋ยวผมเสียค่าขนส่งเป็นหมื่น นะครับเป็นหมื่นเลยนะครับนะค่าขนส่งนะค่าขนส่งอะไรพวกเนี้ยนะครับนะไม่ต้องห่วงนะส่งทุกวันอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคจัดไปแล้วก็พูดกันไปเนาะจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะใช่ไหม อ่ะโอเคครับผมวันนี้เลยรีวิวด้วยชอมริสันตัวนี้เลยตัวโปรดเลยนะครับเป็นไม้โคอะดีมากๆแล้วเสียบที่สายแจ็คที่มีคุณภาพมากๆด้วยนะครับนะสองเส้นเข้าไปที่หน้าตู้เลยนะครับนะใครบอกว่าเอเสียบหน้าตู้แล้วจะบี้จะแบนอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นไหมครับแล้วผมเล่นให้ดูไม่มีบี้แบนแน่นอน เห็นไหมครับไม่มีการบี้แบนแน่นอนนะครับเจอคน setup เป็นเจอมืออาชีพจบแน่นอนจัดไปครับ